ตอนนี้เรามาเตรียมกุนเชียงสำหรับยำกุนเชียงใส่ไข่เยี่ยวม้านะคะ กุนเชียงนี้เราทอดน้ำก็จะดีหน่อยตรงที่ว่าเนื้อเขาจะไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำน้ำยำกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำน้ำยำกันนะคะสำหรับกุนเชียงแล้วก็ไข่เยี่ยวม้า ส่วนผสมตรงนี้ก็จะมีน้ำตาลน้ำปลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่พริกขี้หนูกัน พริกขี้หนูใส่บ้านนี้ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะค่ะ พริกขี้หนู แล้วก็มะนาว ช่วงนี้มะนาวแพง ไม่น่าเชื่อ มะนาวลูกเล็กๆแค่นี้ค่ะ หกบาท ห้าบาท หกบาท ต้องบีบเอาให้คุ้มเลยนะเนี่ยแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงซอยทำง่ายๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรยากวุ่นวาย ก็กุนเชียงเราก็ใช้น้ำ ใช้น้ำทอดนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำมันมะนาวสะใจมาก พริกขี้หนูก็สุดยอด ใส่กุนเชียงนะคะ ลงไปคลุก ส่วนไข่เยี่ยวม้าเราไม่ไม่ต้องคลุกนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ วันนี้อารมณ์แบบ ทอดเกรียมไปนิดนึง ทอดน้ำ นี่ขนาดทอดน้ำนะคะเนี่ย ถ้าทอดน้ำมันสงสัยจะไม่ได้กินแน่ๆเลยวันนี้ กระทะร้อน ดูสิ โอ้ มาค่ะ น้ำยำ ใส่กุนเชียงเรียบร้อยแล้ว เราก็เทใส่ ใส่จานนะคะ ใส่ผักชีนิดนึง พอ พอสวยงามนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ของอร่อยสำหรับบ้านนี้นะคะ ก็คือเราจะใส่ถั่วลงไปด้วย เวลาเราทานกับข้าวต้ม มีกุนเชียง มีไข่เยี่ยวม้า แล้วก็มีถั่ว ตัดกันกรุบกรุบ หวานมันเค็มเปรี้ยวนิดๆ อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำไปทานกันนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ